อยากผิวสวย ผิวใส ผิวมีออร่า ผิวมีความเปล่งปลั่ง ผิวดูใสมากขึ้นนะคะ ต้องลองตัวสครับตัวนี้เลยค่ะ โคจิ Body Sauce Scrub นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นสครับเกลือที่มีสารสกัดจากผงขมิ้นชันที่เข้มข้นค่ะ และ เอ เอช เอ จากดอกไม้สีขาว สี่ ชนิด ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเก่าออกอย่างอ่อนโยนมากๆ และเผยผิวใหม่และดูมีความขาวกระจ่างใส เนียนนุ่มน่าสัมผัส น่าจับมากๆค่ะ การสครับผิวเนี่ยเลยเป็นอีกอย่างหนึ่งวิธีหนึ่งเลยนะคะ ที่จะช่วยเร่งเซลล์ผิวที่เขาได้ตายแล้วนะคะ ให้หลุดออกได้เร็วขึ้น ลดปัญหาผิวแตกลาย เช่นท้องลาย ต้นขาลาย หรือผิวเปลือกส้ม และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ การสครับผิวนะคะ ควรที่จะสครับเป็นตอนกลางคืน เพราะตอนกลางคืนนะคะ เราไม่ได้เจอแสง ยู วี เราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ ผิวหนังก็จะมีการผลัดเซลล์ผิวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถกดสั่งมาได้เลยนะคะ ราคาเนี่ยก็น่ารักมากๆ และสินค้าคือใช้ดีมากๆค่ะ